อ่าไม่น่าเลยจะต้นหรือไงกูถูกแกล้งกับซูเนโอแกล้งแล้วว่ะ อีกแล้วเราน่ารำคาญเดี๋ยวกูเอาปืนไปยิงแม่งเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูจะให้มันเคารพกูไม่ใช่ให้ค่ะ เพราะฉะนั้นกูขอยืมของวิเศษหน่อยได้ไหม มึงจะใช้ของวิเศษแก้ปัญหานั่นเหรอทุเรศว่ะ พอกูแม่กูและโดเรมีก็ผ่านกันมาหมดแล้วคราวนี้ก็ถึงตาของมึงมาแล้วนะโนบิตะเข้าใจไหม เข้าใจแล้ว พรุ่งนี้มึงพากูไปที่โรงเรียนนะ แล้วกูจะสอนให้มึงรู้จักคำว่าลูกผู้ชาย โดเรมอนทำไมมึงต้องอยู่ในกระเป๋ากูด้วย เพราะนี่คือกฎของลูกผู้ชายเข้าใจไหมโนบิตะ โอเคนะ พูดมากว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อเช้ามึงกินโนบิตะกินหญ้าหรือเปล่านะ ทำไงดีอ่ะโดเรมอนเฮ้ยไอ้อ้วนอย่าด่าไอ้อ้วนมันโดนกู เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้ว เฮ้ยหวัดดีไอ้กินหญ้าตอนเช้าเฮ้ยมึงด่าว่ะ มึงจะกูจะทำไงดีอ่ะโดเรมอน พวกนั้นว่ากูกันเต็มเลย กินหญ้าไม่กินหรือไงมึงด่าอีกแล้ว รู้ไหมกูกินหญ้าตอนไหนหญ้าที่โตเหมือนแม่มึงอ่ะ เฮ้ยด่าแม่เหรอตอนนี้ชกมันเลย วันนี้เป็นวันตายของมึงไอ้เอ็น ทำไมไม่ตายอะเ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 อะ กูไม่เจ็บเลยและกูก็ไม่เจ็บ มึงจะต่อยกูกี่ทีก็ได้ วันหลังอย่าด่าแม่คนอื่นอีกล่ะ กินยาไม่อิ่มเหรอ กูไม่ได้พูดกูไม่ได้พูด กูว่าถึงคราวที่มึงต้องไปโรงพยาบาลหนึ่งปีแล้วค่อยกลับมาฝึกซ้อมแล้วล่ะ เข้าใจไหมเพื่อนแล้วกูจะสอนมึง เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อาจะตกแล้วช่วยด้วย ชี เอ๊ะ ต่อยเลย อีอา เร็วโนบิตะลงโนบิตะอ่าช่วยด้วย ต่อยมันเลยเอ๊ะ เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เร็วโนบิตะนายต้องทำได้ยา ยา อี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  ชึกผม พละกำลังสูง พละกำลังสูงเช็ค ความโกรธเช็ค ความรู้เช็ค เมี้ยว พิโรธเช็ค คราวนี้นายก็เป็นลูกผู้ชายเต็มตัวแล้วล่ะ คราวนี้นายไปจัดการใจแอนได้เลยนะ เข้าใจไหมพวก แล้วกูก็เป็นลูกผู้ชายนะ เข้าใจไหม ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการพากย์ของผมแค่นี้นะครับ ลาก่อย ลาก่อย คึกคึก